สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ ในกรณีที่ เราสร้างกลุ่มเสร็จแล้วนะครับ กลุ่มลับของเราเรียบร้อยเนาะต่อไปนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวใส่เนื้อหาเข้าไปนะครับ หลายๆท่านนะครับ บางทีก็โพสต์เอาเนาะแต่ว่า <laughs> มันดูอ่านยากนะครับ แล้วก็หนึ่งก็คือบางทีเนี่ยคนที่เข้ามาเรียนเขาเรียนไม่ครบนะครับ หรือว่าแบบดูแล้วมันงงนะครับ ว่ามันเป็นตรงไหนอะไรยังไงเนาะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในกลุ่มของเรานะครับ เดี๋ยวผมมีวิธีการทำเป็นวิดีโอใส่เพิ่มเข้าไปให้นะครับ จะได้หนึ่งก็คือง่ายเนาะแล้วก็ คนที่เรียนเนี่ยก็จะได้ดูง่ายด้วยเป็นระเบียบด้วยนะครับอ่ะโอเค มาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเข้ามาที่กลุ่มเราเนาะแล้วก็คลิกไปที่ในส่วนของตัวคู่มือนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็เริ่มนี่ครับเริ่มสร้างคำแนะนำนะครับ อย่างแรกเนี่ยผมก็จะเป็นวิดีโอแรกนี่ก็จะเป็นแนะนำเนาะ แบบนี้นะครับ แนะนำคอร์สเรียนนะครับ กดบันทึกไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาทำการสร้างโพสต์กันนะครับ แบบนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาดูเนาะ ในส่วนนี้นะครับวิดีโอที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นอันนี้นะครับ ผมก็ทำการ Copy มาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ สอนสร้างเว็บนะครับ นี้เราก็อาจจะแต่งหน่อยหนึ่งนะ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการอัพวิดีโอเข้าไปนะครับ แบบนี้ วิดีโออยู่นี่นะครับเมกา เดี๋ยว backup เว็บขายคอนโดนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ทำการอัพวิดีโอเข้าไปนะครับ แล้วกดโพสต์ไปเนาะ ถ้าในกรณีที่เป็นวิดีโอนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ในการประมวลผลพวกวิดีโอนะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เขาถึงจะแสดงผลออกมาเนาะ โอเค อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็น 1 อันเนาะ จากนั้นนะครับเราก็มาเริ่มสร้างในส่วนที่2นะครับ ก็คือมาเริ่มทำเว็บกันเนาะ อันนี้ผมก็เลื่อนไปที่คำแนะนำใหม่นะครับ คู่มือที่2เราก็บอกว่า แบบนี้นะครับ เริ่มลงมือสร้างเว็บอสังหาของเรากันเลยนะครับ ก็กดบันทึกไปเนาะ จากนั้นนะครับผมก็จะเริ่มทำการใส่วิดีโอเข้าไปนะ เดี๋ยวผมจะทำการใส่วิดีโอไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ อย่างแรกนะครับก็คือไปที่สร้างโพสต์นะครับ แล้วผมก็ไปทำการ Copy นะครับ ตรงนี้ จะสังเกตว่าไฟล์วิดีโอนะครับของผมเนาะ ก็จะมีการ ตั้งชื่อ เรียงเลขไว้นะครับหนึ่งก็คือผมก็จะไม่งงนะ แล้วก็ <laughs> เอามาใส่ได้ง่ายนะครับแป๊บหนึ่งนะสร้างโพสต์นะครับ แบบนี้ นะครับ ใส่แบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็กดใส่รูปภาพพวกวิดีโอของเราเข้าไปนะครับ แบบนี้โอเค กดโพสต์ไปนะครับ แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไปจนสุดเลยเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็ทยอยโพสต์ไปเรื่อยๆเนาะจนถึงโพสต์ที่ 13 นะครับ โพสต์สุดท้ายเนาะที่ผมทำวิดีโอไว้นะครับ โพสต์ไปนะครับอันนี้ หนึ่งก็คือเราก็ดูชื่อจากตรงนี้ได้นะครับ ตอนที่เราไปเลือกวิดีโอเนาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ครบไปแล้วนะครับ 13 โพสต์เนาะ วิดีโอทั้งหมดนะครับเนี่ยเขาก็จะมีแจ้งเตือนใหม่นะครับวิดีโอของคุณพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ในกรณีที่เราทำไปเรื่อยๆรันไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วเนาะโอเค ถ้าเราคอยอยู่นะครับ ก็จะสังเกตว่านะครับวิดีโอเนี่ยก็ค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ แบบนี้เนาะ ดังนั้นนะครับเราก็มีวิธีการนะครับ เช่นเราสามารถกำหนดว่าเรียงลำดับใหม่ก็ได้นะครับ จาก 1 2 อะไรพวกนี้เราก็คลิกเรียงลำดับใหม่ตรงนี้ ก็คลิกเริ่มลากไปแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้เนาะอันนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเขาก็จะให้กดบันทึกเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของอันนี้นะครับที่มี 12 โพสต์เนาะใกล้ๆครบแล้วนะครับ เราก็มาทำการคลิกนะครับที่แนะนำคำแนะนำ2นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเรียงลำดับโพสต์ใหม่นะครับ จะสังเกตว่าโพสต์ที่มาใหม่นะครับเขาจะอยู่ข้างบนสุดเนาะแบบนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการให้มาตั้งแต่2นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องลากขึ้นไปนะครับ แบบนี้นี่ลากขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าใครนะครับในกรณีที่ทำแล้วนะครับทำแบบผมแล้วเนาะแล้วอัปโหลดนะครับ ก็อัปโหลดจากข้างล่างขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่านี้ทำให้ดูเพราะว่าจะได้เห็นว่า วิธีการเรียงโพสต์เรียงยังไงนะครับแน่ดูดีไปอีก <laughs> อันนี้ก็เลื่อนลงมานะครับเรื่อยๆเลยเนาะ ลากออกมานะครับ แบบนี้ นี่นะครับ แบบนี้เนาะ3ก็ลากขึ้นไปนะครับ เราก็ลากเรียงลงมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับหนึ่งก็คือผู้เรียนก็จะง่ายกับผู้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็ได้ดูเป็นระเบียบด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าพอเข้ามาเสร็จแล้วเราก็ไปหาตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ บอกหาเอาในโพสต์นั่นแหละโพสต์ไปแล้วนะครับ อะไรแบบนี้มันบางทีมันดูได้ไม่ครบนะครับ แบบนี้ก็จะช่วยให้เขาเรียงได้นะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจได้เป็นลำดับขั้นตอนมากขึ้นเนาะ เนี่ยก็อาจจะต้องมาให้เราช่วยเรียงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อทำให้ผู้เรียนแบบรู้เรื่องขึ้นนะครับแม่บางทีมันขาดขั้นตอนไปนะครับ มันก็จะดูแบบโอ้งงนะครับทำยังไงเนาะ เดี๋ยวผมทำการเรียงให้ก่อนนะครับแป๊บนึงเนาะ เรียบร้อยนะครับ ก็เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะครับ แบบนี้กดบันทึกไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าของผมนะครับ ในส่วนของตัวคอร์สเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ไฟล์ให้ด้วยนะครับ ไฟล์แล้วก็ username password ให้ด้วยนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้ามีลิงก์เป็นดาวน์โหลดนะครับ ผมก็จะเอาไปฝากไว้ที่ เว็บฝากไฟล์ออนไลน์ต่างๆนะครับ แล้วก็ระบุเป็นรหัสผ่านนะครับ ซึ่งปกติของผมเนี่ยจะใช้ตัว Mega นะครับ ในการใช้งานเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะ ไปที่แชร์นะครับ Mega นะครับอันนี้ ใช้เว็บนี้ก็ดีนะครับ ก็คือ 1 ก็คือได้ 50 กิกเลยนะครับ ได้ฝากไฟล์ได้ 50 กิกเนาะ เนี่ยผมก็แบ่งเป็นอันนี้ไว้นะครับ แล้วก็คลิกไปนะครับ ดับเบิลคลิกไปเนาะ แล้วก็จะมี success file นะครับ แบบนี้ นะครับ ให้เราทำการสร้างตัวโฟลเดอร์ขึ้นมาเนาะ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ใส่เข้าไปนะ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะว่ามันมีอะไรบ้างครับ เห็นไหมครับ ข้างในมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีไฟล์อยู่นะ แล้วก็จะมี username password อยู่นะครับ เราก็ทำการนะครับ คลิกที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่จัดการลิงก์นะครับ แบบนี้ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์มานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ไปที่ คอร์สของเรานะครับ แบบนี้ แล้วก็มาในส่วนของตัว จะสร้างคำแนะนำใหม่ไปแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็บอกว่า ก็ใส่ลิงก์ไปแบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวคู่มือของเรานะครับ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ดังนั้นนะครับ ในการที่ ผู้เรียนนะครับเข้ามาเนาะ เดี๋ยวผมเปิดเป็นหน้าของผู้เรียนเข้ามาให้ดูก่อนเนาะ เขาเข้ามาที่หน้าเว็บนี้ เข้ามาที่หน้ากลุ่มเราแล้วนะครับ จ่ายตังค์แล้วเรียบร้อยเราอนุมัติเข้ากลุ่มแล้วนะครับ ก็บอกว่าให้เข้าไปคลิกที่คู่มือดู พอเข้ามาที่คู่มือนะครับ เขาก็จะเห็นเนาะคำแนะนำหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเรียนไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟล์ประกอบนะครับ ตรงนี้ก็สามารถดูได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็สามารถคลิกดาวน์โหลดได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะทำให้ สำหรับใครที่ต้องสอนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ หรือว่า ไม่ควรข้ามขั้นตอนมีขั้นตอนเด่นชัดนะครับ ผมก็แนะนำให้เราใส่วิดีโอไปให้เรียบร้อยนะครับหนึ่งก็คือผู้เรียนเรียนง่ายเนาะแล้วก็ไม่ขาดขั้นตอนเนาะอันนี้ก็จะทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับในส่วนของการสร้างกลุ่ม แล้วก็การสร้างในส่วนของตัวคู่มือแล้วก็ไฟล์ต่างๆนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนเนี่ยมันทำได้ลบได้แก้ไขได้ย้ายได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลเนาะ ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันต่อนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองทำดูเนาะขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ